สิเอากระเป๋าใหญ่ จะเพิ่ม
ครับมื้อนี้ช่องรัศมีไทยศรีสะเกษนะครับสิพาพี่น้อง มาเบิ่ง งานฝีมือ นะครับ
เฮ็ด
เอื้อย
อยู่ในกัน
ที่อยู่ในบ้านนะครับเพิ่นมีฝีมือในเรื่องของการ
ช่วยกันทำมาหากิน
จักสาน บ่สิเป็นสวิงนะครับหรือว่ากะตา นะครับเป็นเอ่อของใช้ นะครับเป็นพวกตะกร้าเป็นพวก อ่าหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับเชิญครับ
เอาลายหน่อย
สวัสดีครับเอื้อย
ค่ะ
เออ เออมื้อนี้นะครับช่องรัศมีไทยศรีสะเกษนะครับเอ่อมาขออ่าแบ่งปันความรู้นะครับจากเอื้อยที่มีความอ่ารู้ความสามารถในเรื่องอันจักสาน นะครับบ่ว่าสิเป็นกะตา
อันนี้คือลายหน่อย
กะตากะตาหรือว่ากระบุง
ตาการเผาก็มี
เออกะตาก้านพร้าวเนาะแล้วก็ของ อ่ากะอันอิหยังใส่ซองกาแฟนั่นที่เอาสานตะกร้า
เขาเอิ้นว่ารี รีไซเคิล
เอ่อของของรีไซเคิลเนาะเป็นซองกาแฟ
เขาว่าจั่งใดบ่รู้
มีอยู่สองลาย
ที่ใส่ที่กินแล้วนะครับเอา มาสานเป็น กะตาเป็นตะกร้า แล้วก็สวิงนะครับหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่ที่เอื้อยเพิ่นมีความเชี่ยวชาญ นะครับเฮ็ดมาเฮ็ดมาโดนแล้วบ่เอื้อย
โอ้ยเป็นยี่สิบปีแล้วมั้ง
เป็นยี่สิบปีแล้ว
แบบ
อืม
โอ้ยกายเว้ยตั้งแต่ไปอยู่บ้านทง
อืม
ไปดำนากับแม่ แม่บอกไหวนะ
ก็มีความชำนาญ ในเรื่องของ อันจักสาน สวิงนี่ เฮ็ดจักมื้อเอื้อยจั่งสิแล้วอันหนึ่งอันหนึ่งนี่
สามมือก็แล้ว
สามมื้อ อ่าใช้
เพิ่นเฮ็ด
ใช้ใช้ด้ายเบิดหลายบ่
สาม
สามปอย
สามสามในสามป้อย
สามปอยปอยปอยละจักบาทครับตกตกประมาณอ่า อันหนึ่งนี่ลงทุนไปจักบาท
สามบาทให้จักบาทพูดพูดผู้ซื้อ
ปอยละ
สิบสาม
ปอยละปอยละสิบกว่าบาทเนาะ
เออ
ก็สิประมาณสามปอยบ่
อืม
สามปอยก็ตกประมาณสี่สิบบาท คันแม่นซื้อคันแม่นว่าไปซื้อสวิงเพิ่นก็อันหนึ่งเพิ่นจักบาทเด้อ สวิงสำเร็จเพิ่นนั่นนะ
ร้อยร้อยห้าสิบ
รึรึว่าขายเอื้อยเอื้อยได้เฮ็ดขายบ่
ขายขาขาย
อืม ขะขายประมาณจักบาทเอื้อย
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ใส่ใส่กล่องแล้วเรียบร้อย
อืมใส่ใส่กรงใส่หยังแล้วเรียบร้อย ก็ถือว่าเป็น คนที่มีฝีมือนะครับเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องของ อ่าจักสาน บ่สิเป็นสวิง เป็น กระต่าเด้อเอื้อยกระต่ากระต่า
จะอันไหน
อันอันที่เอื้อยจักสานอยู่น่ะ
อันไม่ กำลัง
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 ตัวนี้ตัวนี้แบบแบบจั่งใดครับ
<laughs> นั่นละ
ตัวนี้เป็นเป็นเป็นอิหยังเอื้อยอันนี้
เป็นกระตาเฮ็ดบ่ทันแล้ว
กระตากระตากระตาถือไปหาเห็ดเฮานี่บ่
เออ
อืม อ่า
จะหาเห็ด
สานสานเองเลยบ่เอื้อย
หือ สานเอง
อันนี้จักจักตอกจักหยังก็จักเอง
จักเองเบิด
อืม ถือว่าเป็นคนที่มีความมีความสามารถแรงเดะ นะครับ ในเรื่องกระต่าเรื่อง เอ่อ
สิไปแนบกล่องได้คนสานสมิง
เออบ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยัง เป็นอันอันนี้อันนี้เพิ่นเอิ้นอิหยังเอื้อยนี่เอิ้นตาหมากบ่รึเอิ้นอิหยังนี่
เออกระตามากละนั่น
กระตาหมากแต่ว่าใส่อันอื่นก็ได้เนาะไป อ่า ไปเมืองไปหยังก็สามารถที่ถือได้ถือว่าเป็น กระเป๋าอือ บ่รู้ชื่อ
โอ้คือกันแต่ว่าเป็นกระตาหมาก
อืม เออแต่ของใช้จาก
ของเฮ็ดก็ใส่กระตาหมากใส่หมาก
เอ่อ เป็นซองกาแฟเด้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งนะครับเป็นซองกาแฟนะครับเอื้อยเพิ่นก็เฮ็ดให้เป็นกระเป๋าหิ้ว ได้งามนะครับได้งามถือว่าได้ได้งาม
เขายันไว้เขาบ่ให้มันอันบ่ให้
เฮ็ดเฮ็ดถือว่าเฮ็ดงามเลยล่ะ ได้เฮ็ดขายนำบ่เอื้อย
ล้างโพด
ได้เฮ็ดขายนำบ่พวก
ล้างแฟบ
บ่บ่ว่าสิเป็น กระต่าหรือว่ากระซ้าจากซองกาแฟนี่
ซองกาแฟก็ได้ขายอยู่
ได้ขายอยู่ ขายขายอันจักบาทเอื้อย
อันละห้าร้อยอัน
อันละห้าร้อยอันอันอันนี้นี่บ่เอื้อย อันนี้บ่
เอออันนี้ละ
อันนี้อันละห้าร้อย
ไม่สนใจ
ถือว่าเป็น
อันนี้เอามาแจกไทบ้านไทพี่น้อง
สิ่งประดิษฐ์นะครับสิ่งประดิษฐ์เป็นคนมีฝีมือนะครับเอื้อยเพิ่นก็เฮ็ดมาโดนแล้วถือว่าชำนาญแรงนะครับ
แต่
แล้วก็มีมีผู้มามาเรียนนำอยู่บ่เอื้อย
กระตาอันนั้นจะขายได้หลายได้เป็นพัน
เอื้อย
ว่าหึ
ได้มีผู้มามาเรียนมาศึกษานำบ่
บ่
สอนเด็กน้อยไปสอนเด็กน้อยอยู่
อืม
แต่อันนี้อันทั้งหญิงไปสอนเด็กหน่อยโรงเรียนอยู่
อืมทางหวิงนี่ไปสอนเด็กน้อยโรงเรียนอยู่ โรงเรียนใดล่ะเอื้อย
โรงเรียนบ้านทุ่งน้อย
โรงเรียนบ้านทุ่งน้อย โอ้ถือว่าเป็นเอิ้นว่าเป็น วิทยากรพร้อมเดะนี่ ถือว่าเป็นผู้ที่มีความรู้แล้วก็สามารถที่ถ่ายทอด ให้เด็กน้อยให้ให้ผู้ที่ มีความสนใจได้นำ นะครับถือว่า
คนละหลายเลย
ดีมากเลยนะครับ เป็นพี่น้องนะครับที่อยู่ในหมู่บ้านในชุมชนเฮาที่มีความสามารถในเรื่องของอ่าจักสาน
คนละหลาย
อ่าบ่ว่าสิเป็นกะตานะครับบ่ว่าสิเป็นตะกร้านะครับตามที่พี่น้องได้เห็น แล้วก็ยังมีหลายสิ่งหลายอย่างอีกนะครับที่ที่ที่บ่ได้อยู่ในในหม้องนี้นะครับ ที่เพิ่นเฮ็ดไปแล้วแล้วก็ส่งให้อ่าลูกค้าไปไปหลายนะครับบ่ว่าสิเป็นอิหยังเขาเอื้อยเพิ่นเอิ้นอิหยังอันที่เอาเฮ็ดตะกร้าอันเออกะตามะพร้าอัน
ก้านมะพร้าว
ก้านมะพร้าวน่ะอ่าพี่น้องอาจจะเคยเห็นหลหลายคนอาจจะเคยเห็นนะครับแล้วก็หลายคนอาจจะบ่เคยเห็น
เฮ็ดทรง
ในเรื่องของกะตาก้านมะพร้าว
เหนื่อย
อืม
ส่งวางหัน
อ่า
หาหกเจ็ดอัน
เบิดเบิดทุกอันที่เฮ็ดนี่อ่าคันมีพี่น้องสั่งหรือว่ามีพี่น้องต้องการก็สามารถขายได้เนาะเอื้อยเนาะขายเฮ็ดขายให้ได้
สวิงขายให้ได้
อืมขายให้ได้ อืมคันมีคันมีออเดอร์หรือว่าอ่าพี่น้องอ่าสนใจอยากอยากเรียนรู้นี่สามารถถ่ายทอดได้บ่เอื้อยสามารถเออ
ได้บ่กี่ที่ดอก
เออบ่บ่ขี้ถี่เนาะบ่ขี้ถี่สามารถที่ผู้ใดที่
บอกได้เบิด
อยากเฮ็ดหยังเป็นนะครับ มีเวลาก็มาให้เอื้อยเพิ่นสอนให้ได้
อิหยังอีก
นะครับบ่ว่าสิเป็นอ่าซังหวิง หรือว่ากะตา หรือว่ากะซ้านะครับ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่เอื้อยเพิ่น
ได้
เพิ่นมีความสามารถแล้วก็เชี่ยวชาญสามารถที่ถ่ายทอดให้
เอาออกโลด
ให้คนอื่นได้นำ
เขายาดไว้บ่ให้มัน
นะครับ
ให้มันอัน
อ่าสามารถอ่าพี่น้องที่เบิ่งแล้วนะครับ
ให้มันตึงไว้
สนใจสามารถติดต่อเอื้อยได้ทางใดนะครับ
เฟซเฟซลูกสาวก็ได้
เฟซอ่าของของชื่อชื่อว่าจั่งใดน้อเฟซน่ะ
เริ่มต้นใหม่กับใครสักคน
เริ่มต้นใหม่กับใครสักคน แล้วก็เบอร์โทรเด้เบอร์โทร
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
หกเก้าศูนย์
หกเก้าศูนย์
หนึ่งศูนย์สองเจ็ด
หนึ่งศูนย์สองเจ็ด นะครับนี่ก็เป็นเอ่อเบอร์โทรของเอื้อยเพิ่นพี่น้องนะครับที่อ่าสนใจนะครับบ่ว่าสิเป็นเอ่อเครื่องจักสานหรือว่าต้องการขอความรู้นะครับจากเอื้อยเพิ่นนะครับอ่าที่สามารถติดต่อได้ใน
เขาเขาใส่เขาใส่
Facebook
กระเป๋านี้เขาใส่
เริ่มต้นใหม่กับใครสักคนแล้วก็เบอร์โทรตามที่พี่น้องได้
เขาพายเทื่อนึง มีเงินไว้ถ้าเขาได้ใส่เอาเงินใส่ไปตลอด
อ่าตามที่ผมได้ได้แจ้งไว้นะครับอ่าส่วนในมื้อนี้นะครับ ช่องรัศมีไทยศรีสะเกษนะครับก็ฝากพี่น้อง
เขาใส่ได้เขา ได้เขาก็เอา
อ่าให้
อย่าง
ติดตามนะครับในเรื่องของวิถีไทยบ้านนะครับทางช่องรัศมีไทยศรีสะเกษไว้นำนะครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ
อันนี้ใส่ได้หลายกว่าอันนั้น
ใช้อันก็อันอันอันเฮ็ดอันบัดบ่ฮู้เฮ็ดได้หรอก
เขียนป้ายไว้พร้อมโอ้แต่ละแต่ละชุดมันสิมีเท่านั้นเท่านี้บ่